สวัสดีครับ ผมอันพรหมญาณนะครับ วันนี้จะมาดูสุขภาพของคนวันอังคารในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ว่าต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับ ใบแรกพญาราชสีห์อยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดหลังการปวดหลังปวดข้อปวดกระดูกแล้วก็สายตาฟากฟาง อันนี้ก็กินวิตามินซีและบำรุงด้วยนะครับ หัวใจก็ต้องระวังด้วยนะครับ การผลักดันตัวเองหรือกดดันตัวเองมากเกินไประวังหน่อยนะครับ ส่วนใบต่อมาใบที่สองสัจธรรมก็อยากปล่อยวางบ้างนะครับ ปัญหาอะไรเครียดๆต่างๆจะได้เก็บมาคิดมาก หนีเข้าวัดทำบุญ เอาเอาสุขภาพทางใจให้มันปล่อยวางกับเรื่องปวดหัวต่างๆนะครับในใบสุดท้ายนะครับพระพิฆเนศทรงหนู อันนี้ก็ระวังเกี่ยวกับการกินการดื่มนะครับ อาจจะตามใจปากมากเกินไประวังเกี่ยวกับโรคอ้วนเบาหวานความดันอะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่าตามใจตัวเองมากเกินไปกับเรื่องนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ดวงของคนวันอังคารนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน ขอบคุณครับ